และตอนนี้เราอยู่ที่ตะวันออกกลาง ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย และผมหิวมากตอนนี้ต้องหาอะไรลงท้อง เพราะว่าผมสูญเสียแคลอรี่และโปรตีนไปมาก เดินทางครับ โอ้ผมเห็นแล้วนี่เนื้อเป็นเนื้อ เนื้ออะไรครับ เขาเรียกว่า
เนี่ยเฮียอะไรครับ
เนื้อ อะไรนะชื่ออะไรนะ จามรี
จามรีโอ้โหแดกจามรี ไอ้สัสเขาสงวนกันอยู่แดกจามรีเลย
โอ้เป็นเนื้อจามรีที่สุดยอดมาก ให้ตายสิพระเจ้า
มากระถู
ตั้งไหน
แยกดีกว่า